เออโอเคครับกราบสวัสดีเอ้ยลืมเอาไม้แป๊บนึงแป๊บก็วันนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงเอ่อ stat นะครับของ D'arktanyan นั่นเอง D'arktanyan นะครับก็คือตัวเนี้ครับที่ได้มาจากเฟส Super Fest หรือ Epic Fest นั่นเองซึ่งเป็น Fest limited นะอ่ะมาดูที่ราคาในร่างแรกกันบ้างดีกว่า อันนี้คือ stat ของเลเวลสามสิบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ในร่างแรกนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับเลือดจะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นั่นเอง damage นะครับจะอยู่ที่ หมื่นสามพันหกร้อย นั่นเองครับ และนะครับหรือระยะเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ knockback ห้าครั้ง speed นะครับนะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่นะครับในร่างแรกนะ ดี พี เอส นะครับก็จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเอง แล้วก็ time between attack นะครับก็จะอยู่ที่ สี่ สี่จุดศูนย์สาม อ่ะเออ ก็แล้วก็แอนิเมชันนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ cooldown เยอะอะไรวะโคตรน้อยเลยอะ cooldown เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะครับนั่นก็คือ เก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ วินาที ตีเป็น area นะครับนะตัว skill นะครับก็จะมี massive damage นะครับต่อ trade rate นะครับแล้วก็คือไร้ธาตุนะครับนะ นี่ลองแรงนะครับนะจะตีตั้งแต่เออจะตีใกล้ไม่ได้นะครับนะจะตีเริ่มเออจะตีได้แค่สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเฮ้ยห้าร้อยห้าสิบดีครับเออพูดผิดไปเยอะ นะนะ strength นะครับก็จะมี skill เออ เมื่อเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะ strength ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับนะหรือก็คือเพิ่ม damage มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ immune to warp เอ้ยเออนั่นแหละ immune to warp นะครับนะ แล้วก็ immune to wave นะครับนะก็ในร่างแรกก็เป็นประมาณนี้นะ ในร่างที่สองราคาเท่าเดิมเลยครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ วาเลน D'arktanyan นะ เลเวลสามสิบนะครับก็จะมีเลือดอยู่ที่ในร่างสอง เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนั่นเอง damage นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยนั่นเอง ระยะ สามร้อยสี่สิบ knockback ห้าครั้ง speed สามสิบ เพิ่มขึ้นมานะครับนะ ดี พี เอส นะครับน่าจะอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบหกนั่นเอง แล้วก็ time between attack นะครับ จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ วินาทีนั่นเอง แอนิเมชันหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด วินาที cooldown เก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ วินาทีนั่นเองขนาดนะครับตี area ส่วน stat ที่เหลือเหมือนเดิมอ่ะ อืม ก็ใช่ครับ แค่นี้แหละครับ จบแล้วครับ bye ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วขอขอพูดดูดูมาจนจบสัมภาษณ์ประกอบแล้วเรื่องของมันไม่รู้เป็นไง